ใครก็ได้เอาไอ้ตีนคนนี้ออกไปสิ
มันไม่ใช่ตีนคนมันมาทั้งตัวเลย
จะถ่ายรูป ออกไปจะถ่ายรูป
บูนเฮ้ย oversteer
ปู่ตาปู่ตา ที่พวกใครก็ได้เอาคาเมโลออกไปที
นี่ยกล้อด้วยเฮียอเมริกาเฮีย
อเมริกาพวกเฮีย
เอ้ยใครทำคาเมโล
นี่3,000 ม้า3,000 ม้า
ร้อนแรงร้อนแรง
อู้
เจาะดินไปแล้วจังหวะนี้
โดนรถชนหมุนไต
หมุน
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวสักพักคาเมโลระเบิดไม่เชื่อดิเดี๋ยวสักพักอ่ะ
กูว่าใช่กูออกห่างก่อน
ต้องระเบิดแล้วแหละไอ้ไฟไหม้ขนาดเนี้ย นั่นไง ไม่ขาดคำไม่ขาดคำ
หลบไปที
เสียแบบ
กูทำขับ
นิวแนสเอ็กวัตถุฟ
เฮ้ย
เฮ้ยคอขาดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตะแกรงมาแบบอมองอาร์ตเลย
แบบ อมอง โอ้นมัสการ
เฮ้ย
กองไฟยาว9 เมตรว้าว เรียบร้อย
ตายหาอะไรเหี้ย
นี่มนแล้วก็ตายไปเลยเอาเหี้ยเพิ่มถังน้ำด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ย
เหี้ยเลยแต่ละอย่างอย่างจิตเลยสัส
เฮ้ยแคมเบอร์ลบเท่าไหร่วะนั่นนะ
ลบ
เอาแม่งทุกสี
รถ RGB เนี่ย
เอามาม่าใส่น้ำแข็งครับ
What the fuck
โอเคครับแป๊บนึงมาม่าใส่น้ำแข็งแป๊บนึงนะครับลูกค้าเดี๋ยวให้
ชามะนาวหน่อยฮะ
เอาแบบต้มแล้วก็ไปแช่เย็นด้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยครับแล้วก็ใส่
ไอ้กูไอ้เนี่ย
อะไรวะ
เดี๋ยวมันก็ระเบิดแล้ว
เสร็จแล้วครับคุณลูกค้าอาปากนิดนึงนะครับ อาปากนิดนึงครับ
กูทำแต่พี่สแตนแม่งเลย
ยกล้อ โอ้ย
เดี๋ยวพี่ดำน้ำแล้ว
เบบี้เล่นน้ำว่ะ
บอยจะเข้ามายังไงพี่ใจเย็น
โอ้นี่ไอ้ตัง
โอ้ย10 ล้อเข้าเป็นไปได้ เอ้ยพวก พี่ไกด์คนนี้จะยืดหาดหน่อยนะเพราะว่ามันมีพวกพี่เลนชอบมาได้
โอ้ย10 ล้อมา
ถามจริง
เฮ้ยตามกันมาได้จริงๆว่ะ
อ๋อมาได้แต่จมไปแล้ว